เวลา 8:05 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธนกุลช้อนแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล นำนายอภิศักดิ์เทพพดุงพร นายกสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑลและครอบครัว พร้อมด้วยคณะครู และคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลและคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งมินิมาราธอนและฮาฟมาราธอนรวมพลคนดีของแม่ครั้งที่ 11 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 11:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณ เข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง ประจำปี 2561 ถึง 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 11 รวม 7 จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ ชุมพร นครศรีธรรมราช พังงา และระนอง เพื่อแสดงความขอบคุณ เชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธา บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ได้ถวายเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์ซึ่งบริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 12 รูป และ 108 ครั้ง 2 รูป ผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 59 คนถวายประกาศเกียรติคุณแด่พระสงฆ์1รูป และหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ 71 ราย และผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 1,372 คน และ 108 ครั้ง 95 คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการจัดหาโลหิตบริจาค โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ สนับสนุนการรับบริจาคโลหิต แบ่งเป็น 12 ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ เพื่อให้บริการโลหิตกับโรงพยาบาลทั่วประเทศ แต่ละปีสามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณ4% ของประชากร โดยส่วนกลางต้องส่งโลหิตไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ38%เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ บางช่วงเวลามีปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอ มีผู้บริจาคโลหิตปีละ1ครั้ง67%ผู้บริจาคโลหิตปีละ4ครั้งมีเพียง4%ขณะที่ความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นปีละ8% ถึง 10% โรงพยาบาลต่างๆยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่มีความต้องการใช้โลหิต โดย77%ใช้กับผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลันจากอุบัติเหตุและการผ่าตัด อีก23%ใช้กับผู้ป่วยโรคเลือด หากมีผู้บริจาคโลหิตสม่ำเสมอทุก3เดือนหรือปีละ4ครั้งเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้มีโลหิตที่เพียงพอตลอดปี
เวลา 13:02 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 เป็นวันที่ 2 ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 906 คนในการนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความตอนหนึ่งว่าเมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงเรื่องความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศว่าทำให้เกิดปัญหาภัยแล้งซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรของไทยและขอให้บัณฑิตร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยพัฒนาองค์ความรู้และปรับปรุงวิธีการทางการเกษตรพร้อมทั้งบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ทางการเกษตรโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ขอกล่าวเพิ่มเติมแก่ทุกท่านถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาว่าการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความแน่นอนสูงในการพยากรณ์ผลกระทบของสภาพภูมิอากาศร่วมกับการส่งเสริมการจัดการพื้นที่ทางการเกษตรโดยผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่กับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เหมาะสมกับสภาพธรรมชาติตามพื้นที่นั้นๆจะช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถพึ่งตนเองได้และเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนด้วยกระบวนการสิ่งแวดล้อมในชุมชนจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายนำแนวทางดังกล่าวไปพิจารณาแล้วร่วมมือการปฏิบัติให้สำเร็จผลเพื่อประโยชน์และความเจริญมั่นคงของภาคการเกษตรและของชาติบ้านเมือง
เวลา 10:28 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ส่งคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ 3 คนผู้เข้ารับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติเพชรราชมงคลประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม 1,317 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชนที่มุ่งให้บัณฑิตเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพซึ่งใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานนั้นน่าชื่นชมอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยใช้องค์ความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมจะช่วยสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ท้องถิ่นอันจะเป็นรากฐานอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ประเทศชาติบัณฑิตไม่ว่าจะออกไปประกอบอาชีพการงานหน้าที่ใดก็ตามจึงควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ไปใช้พัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นฐานของชุมชนท้องถิ่นและพัฒนาต่อยอดขึ้นจากพื้นฐานอันมั่นคงเข้มแข็งนั้นจนชุมชนท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนแท้จริง ถ้าทุกคนทำความเข้าใจและปฏิบัติให้ได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความวัฒนาผาสุกให้แก่ตนเอง แก่ชุมชนของแต่ละคน และแก่ชาติบ้านเมืองได้พร้อมทุกส่วน
ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐาน คุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศจัดขึ้น เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มาบ่มเพาะทักษะจำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 แก่นักศึกษา ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม มาตั้งแต่ปลายปี 2562 โดยมีการพัฒนากระบวนการพร้อมการปฏิบัติแบบวิจัยเชิงปฏิบัติการมาตามลำดับ เพื่อมุ่งสร้างสมรรถนะหลักแห่งศตวรรษที่ 21 ประกอบด้วยทักษะการคิดเชิงเหตุผล เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย ทักษะการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง ระดมทรัพยากรในการแก้ปัญหา และทักษะการสร้างนวัตกรรม
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมคณะไปติดตามโครงการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2531 เพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่แม่น้ำตาปีตอนล่างในพื้นที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช2แห่ง ในปี 2539 กรมชลประทานจึงดำเนินการสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเขื่อนดินความจุ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วเสร็จในปี 2546 ปัจจุบันยังใช้การได้ปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยและเป็นแหล่งน้ำช่วยเหลือด้านการเกษตรกว่า 9,900 ไร่ แต่ปัจจุบันเนื่องจากเกษตรกรหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะทุเรียนทำให้มีความต้องการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นและเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.และกรมชลประทานจึงวางแผนที่จะก่อสร้างท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลเขาพระตำบลพิปูนตำบลยางค้อมและตำบลควนกลางกว่า 24,500 ไร่ภายในปี 2568 ส่วนโครงการอ่างเก็บน้ำคลองกระทูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลกระทูนเริ่มก่อสร้างปี 2532 แล้วเสร็จปี 2541 เป็นเขื่อนดินความจุกว่า 70 ล้านลูกบาศก์เมตรครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า 13,000 ไร่ปัจจุบันยังใช้การได้ตามปกติสามารถบรรเทาอุทกภัยพื้นที่เพาะปลูกและบ้านเรือนราษฎรสองฝั่งแม่น้ำตาปี นอกจากนี้ยังส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนที่มีสมญานามว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ ส่งผลให้ราษฎรมีรายได้ คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ราษฎรมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ 5 กลุ่ม เพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครอบครัว นอกจากนี้สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดแผนปรับปรุงระบบส่งน้ำเพิ่มเติมตามแผนงบประมาณปี 2567 ถึง 2569 เพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงเต็มศักยภาพและเพียงพอตลอดทั้งปี
ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบรถยนต์บรรทุกแก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์จำนวน 6 แห่ง ประกอบด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 59 อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 60 อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 61 อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 62 อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 64 อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 66 อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส เพื่อใช้สำหรับรับส่งนักเรียนที่บ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียน เนื่องจากหลายโรงเรียนสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสูง เส้นทางคดเคี้ยว หรืออยู่ในพื้นที่ชายแดน ทำให้การเดินทางมาเรียน หรือเดินทางไปทำกิจกรรมค่อนข้างยากลำบาก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั้ง 6 แห่งนี้ เดิมเป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จากจำนวน 9 แห่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เนื่องในโอกาสครบ 60 ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ โดยตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบัน มูลนิธิให้การสนับสนุนเฉพาะในส่วนของยานพาหนะ แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนไปแล้ว 55 คัน